สามหมื่นเก้าหรอ
ใช่พี่ใช่องค์นั้นสวยพี่มันเป็นทูโทน
หมื่นหนึ่งได้ไหมคะ
สี่
ไม่ได้หรอ
เอา เอาปิดกล่องเก็บ คุณแม่สมัยก่อนเนี่ยไม่มีใครเช่าเลยไปงานประกวด ต่างจังหวัดเหนือใต้ออกตกเนี่ยวันหนึ่งแต่ก่อนไม่มีตังค์เลยนะไม่มีตังค์มีเงินมา
ใจ
สองพันห้าร้อย บาท ก็มีเพื่อนคนหนึ่งแต่ก่อนผมได้พระกรุอ่ามาบอกว่าเอ้ยพักอยากค้าขายดีอยากมีเมตตาไปหาพระพุทโธมาห้อยสิมีเงินได้ สองพันห้าร้อย สองพันสองร้อย ได้ไหมครับได้ สองพันสามร้อย โอเคเช่าเลยไม่รีรอบอกว่าอยากค้าขายดีอยากมีเมตตาพอเช้ามาให้เพื่อนดูเฮ้ยเก๊ เราทำไงอย่างเงินก็ไม่มีกำพระเอานั้นแน่นไว้ในอกกูต้องเป็นพระพุทโธให้ได้แล้วทีนี้สักวันหนึ่งลองไปที่ฐานคุณแม่ดูไปรูปเหมือนรูปเหมือนคือศาลาวัดอาวุธจรัญเจ็ดสิบสองไปขอท่านบอกว่าคุณแม่ถ้าลูกมีบุญจริงถ้าลูกลูกมีวาสนาจริงลูกเก็บขอให้ลูกเก็บได้เยอะๆลูกขอให้ได้รู้จักกับลูกศิษย์ลูกหาถ้ามีบุญจริงขอให้ลูกมีปัญญาหรือว่ามีอะไรสักอย่างมาช่วยรวบรวมทุกอย่างรวมมาเป็นหนังสือเล่มนี้
ค่ะ
นี่ก็เป็นเหรียญอย่างเงี้ยในของอธิษฐานเนี่ยตู้นี่เห็นไหมโต๊ะอันนี้เลยเห็นไหมนี่ก็สิบกว่าปีละอันนี้ผมยังอยู่เลยนี่คือชุดนี้เลยยังอยู่ของอธิษฐานคุณแม่ทั้งหมดเลยทัพพีนางกวักกระมังมั่งมีศิลาน้ำอธิษฐานถุงขาวเจ้าทรัพย์ดอกตะไคร้อ่าแล้วก็แทร่กันภัยในคุณแม่เขาจะทำนี้เขาเขาจะไม่ทำแบบเป็นตะกรุดเครื่องรางน้ำมันพายคุณแม่ไม่ทำคุณแม่บอกว่าฉันไม่สามารถจะไปปลูกเสกพระได้เพราะพระศักดิ์สิทธิ์อยู่แล้ว
อืม ค่ะ อืม
ฉันแค่อธิษฐานปัจจุธรรมให้ศักดิ์สิทธิ์ยิ่งยิ่งขึ้นไป
ทั้งหมดที่พี่พักคือ
ทั้งหมด เดชคัมภีร์เทวดา
ใช่มีเรื่องอะไรที่มหัศจรรย์ที่เราได้พบเจอของ
มีมหัศจรรย์ตอนนั้นก็สะสมคุณแม่มาบ้างเพราะก็ไปไปกราบที่คุณแม่
ค่ะ
ไปกราบคุณแม่บอกคุณแม่ถ้าลูกมีบุญจริงก็อยากให้ได้รู้จักคนนู้นคนนี้อยากได้รวบรวมของทุกอย่างให้ครบหมด ก็คือลูกศิษย์เนี่ยคือเนี่ยลูกหลานประดิษฐ์เวคินมาแบบงงมาถึงคุณพัก
ก็ได้เจอเลย
คุณพักใช่ไหมครับครับบอกเนี่ยเอามีของคุณย่ามาก็ยกให้ทั้งบ้านเลย
โอ
ทั้งหมดเนี่ยย้กให้ทั้งหมดเลยเรางงเอาเท่าไหร่บอกแล้วแต่ ทุกวันนี้ก็หลานเขายังอยู่เลยหลายๆท่านก็เออเป็นเรื่องแปลก
อืม ใครที่รับมาบูชาจะจะคาดหวังในพุทธคุณอะไรบ้างนะคะ
อ่าพุทธคุณของแม่นี่ต้องเด่นทางโชคลาภ
อืม
ค้าขายแคล้วคลาด ไม่คงกระพันแคล้วคลาดก่อนก่อนที่จะโดนนะฮะใช่ฮะใช่แคล้วคลาด
แคล้วคลาด เออ ก่อนที่จะโดน ให้ให้ปลอดให้ไม่โดน
ให้ปลอดภัยแคล้วคลาดก่อนก่อนที่จะโดนใช่
เออเออ โอเคและก็
ครับ
นี่คือเรื่องราวของคุณแม่บุญเรือนนะคะที่ทำให้เรามาถึงจุดนี้
ได้
นอกจากนี้ยังมีเกี่ยวกับเรื่องของสัตว์เลี้ยงที่จริงๆอยากจะถามหน่อยมันมาได้ยังไงคะเราเลี้ยงพันธุ์อะไรอะคะ
ใช่ใช่ฮะ มัน